นายกรัฐมนตรีครับได้ยินดีที่ทางองค์การ UNESCO ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่ทางองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่าองค์การ UNESCO นั่นเองครับได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ให้เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับในช่วงระหว่างการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ สิบแปด ณ เมืองคาเซเนสาธารณรัฐบอตสวานา โดยสงกรานต์ในประเทศไทยนี้นะครับก็ถือเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมครับที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่ สี่ ของประเทศไทยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง UNESCO ครับได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้กับโขนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนวดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมถึงโนราของภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับ